สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับวิธีการถอนเงินหรือว่าโอนเงินจากในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเข้ามาในบัญชีธนาคารของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเรากันเลยครับ ปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับให้เราใส่รหัสพินหรือว่าสแกนลายนิ้วมือยืนยันไปเลยนะครับผมก็จะสแกนไปเลยครับปึ๊บ ตอนนี้ผมก็จะเข้ามาในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่หัวข้อ G Wallet นั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาในหัวข้อ G Wallet แล้วนะครับจากนั้นนะครับถ้าเราต้องการถอนยอดเงินนี้หรือว่าโอนเข้าไปในบัญชีธนาคารของเราเพื่อกดเป็นเงินสดเนี่ยให้คุณผู้ชมเลื่อนมาดูเมนูด้านล่างครับ ปึ๊บ พอเลื่อนลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นหัวข้อธุรกรรมตัวนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีหลายเมนูให้เราเลือกเลยนะครับในกรณีที่เราต้องการถอนหรือว่าโอนเนี่ยให้คุณผู้ชมเข้าไปที่หัวข้อโอนเงินนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาในหัวข้อโอนเงินแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราสามารถโอนยอดเงินนี้นะครับเข้าไปได้ทุกธนาคารเลยครับผมหรือว่าจะโอนเข้าพร้อมเพย์หรือว่า Wallet ID ก็ได้นะครับซึ่งการโอนเข้าบัญชีแต่ละธนาคารเนี่ยจะเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชมโดยในที่นี้ผมจะใช้ธนาคารกรุงไทยนะครับจากนั้นเราก็เข้าไปที่ธนาคารที่เราต้องการโอนเข้าบัญชีเลยนะครับปึ๊บ พอเราเลือกธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้คุณผู้ชมใส่เลขบัญชีธนาคารของคุณผู้ชมเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เรากรอกเลขบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่างนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าการใส่จำนวนเงินที่เราต้องการโอนครับโดยจำนวนเงินในแอปเป๋าตังเราจะระบุอยู่ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอนเลยสมมุติในที่นี้ผมต้องการโอน50 บาทนะครับผมก็จะใส่จำนวน50ตรงนี้เลยครับ หลังจากที่เราใส่จำนวนการโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มยืนยันครับ ปึ๊บ หลังจากที่เราคลิกที่ปุ่มยืนยันมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาที่หน้าสรุปก่อนโอนชำระครับซึ่งทางระบบก็จะแจ้งว่าในบัญชี G Wallet นี้นะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารนี้ยอดจำนวนเงิน50 บาทตามนี้นะครับหลังจากเราเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมากดยืนยันได้เลยครับ ปึ๊บหลังจากที่เราคลิกที่ปุ่มยืนยันการโอนแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยจะเป็นขั้นตอนใส่รหัสพินครับคล้ายๆกับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารอื่นทั่วไปนะครับเราก็ใส่รหัสพินยืนยันของเราได้เลยครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราใส่รหัสพินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทางระบบก็จะทำการโอนให้เราเลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับยอดเงินในบัญชี G Wallet หรือว่าแอปเป๋าตังของเราเนี่ยก็จะถูกโอนเข้ามาในบัญชีธนาคารของเราแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราสามารถถอนเงินนั้นจากบัญชีเป็นเงินสดนะครับแล้วเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เลยครับผมนี่ก็เป็นวิธีการโอนเงินการถอนเงินจากแอปเป๋าตังเข้าบัญชีธนาคารเราแบบง่ายๆนะครับก็จะเห็นว่ายอดเงินของผมเนี่ยมันลดลงไปแล้วนะครับเพราะว่ามันถูกถอนเข้าไปในบัญชีธนาคารแล้วนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ